คาถาที่หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมอบให้อธิษฐานวัตถุมงคลทุกรุ่นให้ภาวนาว่ามะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาบทนี้มีความหมายว่าขอนอบน้อมท่านผู้หลุดพ้นแล้วจากกิเลสทั้งหลายขอนอบน้อมวิมุตติธรรมธรรมอันหลุดพ้นคือพระนิพพาน ท่านยังบอกว่าให้ภาวนาอีกบทคู่กันคือราหูสุริยันจันทั์ทางประมุนจัสุขหมายถึงพระราหูคือโมหะคือความมืดครอบคลุมหุ่มโลกหุ่มจักรวาลบทนี้ภาวนาให้พระราหูคลายปลดปล่อยให้ชีวิตสว่างสวยดังพระอาทิตย์และพระจันทร์เมื่อวันเพ็ญ ท่านตั้งชื่อว่าคาถาพลิกแผ่นดิน